จุนโกะ ฟุรุตะ เกิดในปี พ.ศ. 2515 ในเมืองมิซาโตะ จังหวัดไซตามะ ประเทศญี่ปุ่น ครอบครัวของเธอค่อนข้างยากจน และเธอก็ไม่ได้เรียนเก่งอะไรมากมาย แต่เธอเป็นคนน่ารักและอัธยาศัยดี จนเป็นที่รักของเพื่อนๆ ชีวิตของเธอก็เหมือนเด็กนักเรียนหญิงทั่วๆไป มีชีวิตสนุกสนานตามประสาวัยรุ่น เธอไม่เคยมีประสบการณ์มีเพศสัมพันธ์ ไม่เคยดื่มแอลกอฮอล์ ไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด หรือไปสถานที่ล่อแหลม แต่โชคร้ายที่เธอมีเพื่อนชายที่ชื่อว่า มิยาโนะ ฮิโรชิ มิยาโนะ ฮิโรชิ อายุ 18 ปี แอบหลงรักจุนโกะ แต่ฮิโรชิเป็นเด็กไม่เอาไหน ขาดเรียนบ่อยครั้ง แถมยังเป็นสมาชิกชั้นต่ำของยากุซ่า และมีชื่อเสียงไม่ดีนัก เพราะชอบใช้ความรุนแรง และในวันที่ 22 พฤศจิกา 1988 ฮิโรชิได้ลักพาตัวจุนโกะ โดยมีเพื่อนอีก 3 คนร่วมมือด้วย เพื่อนของเขาประกอบไปด้วย มินาโตะ โนบุฮารุ ยาสุชิน วาตานา และโจ คามิเซคุ ซึ่งโจเป็นเพื่อนจากโตเกียว และมีคดีติดตัวและเพิ่งออกมาจากคุก โดยฮิโรชิบอกจุนโกะว่าอยากคุยกับเธอเป็นการส่วนตัว และเมื่อเธอไปพบเขา ก็ได้พบว่าเขาพาเพื่อนมาด้วย ซึ่งเพื่อนแต่ละคนของเขาก็หน้าตาเหมือนโจร ทำให้เธอรู้สึกกลัวและพยายามหนี แต่เธอกลับถูกทั้งสี่จับและลักพาตัวไปกักตัวที่บ้านของมินาโตะ โนบุฮารุ ที่ฮาดาจิ โตเกียว จากนั้นฮิโรชิก็ติดต่อไปที่บ้านของเขาว่าเขาหนีออกจากบ้าน ไม่ต้องตามหา ซึ่งด้วยความเป็นลูกน้องของยากุซ่าทำให้พ่อแม่ของฮิโรชิกลัวจนไม่กล้าแจ้งความกับตำรวจว่าลูกชายของตัวเองหายไป ส่วนผู้ปกครองที่บ้านโนบุฮารุก็ถูกหลอกว่าจุนโกะเป็นแฟนของโนบุฮารุเอง สิ่งแรกที่เด็กเวรทั้ง 4 คนทำกับหญิงสาวคือ บังคับให้จุนโกะโทรไปบอกที่บ้านว่าไปค้างบ้านเพื่อนหลายคืนไม่ต้องตามหานะ จากนั้นมหกรรมนรกจึงเริ่มขึ้น ซึ่งเหตุการณ์ทั้งหมดมีการถ่ายภาพเอาไว้ ซึ่งกลายเป็นหลักฐานในเวลาต่อมา โดยจุนโกะถูกรุมข่มขืนซ้ำหลายครั้ง ซึ่งว่ากันว่าฮิโรชิได้พาคนอื่นๆมาร่วมวงด้วย และในวันที่ 27 พฤศจิกายน พ่อแม่ของจุนโกะก็ได้ไปแจ้งความกับตำรวจ ชายชั่วทั้งสี่เมื่อรู้เรื่องราว จึงบังคับให้จุนโกะโทรไปบอกทางบ้านว่าปลอดภัยดี เพื่อให้พ่อแม่ของจุนโกะหยุดการสอบสวนในการหายตัวไปของเธอ ในช่วงแรกๆที่เธอโดนลักพาตัวนั้น เธอโดนข่มขืนมากกว่า 500 ครั้ง โดยผู้ชายกว่า100 คน หลังจากนั้นจุนโกะก็กลายเป็นของเล่นสำหรับเด็กทั้ง 4 คน และเรื่องราวทั้งหมดได้ถูกรวบรวมไว้ในไดอารี่ 44 วันของจุนโกะ ที่เธอบันทึกเหตุการณ์ไว้เอง ซึ่งจะสรุปให้ฟังดังต่อไปนี้ ในวันที่ 1 ธันวา 1988 วันนี้เป็นวันที่ 11 ที่จุนกุถูกจับตัวมา เธอถูกพวกเดนนรกซ้อมอย่างรุนแรงนับครั้งไม่ถ้วน โดยที่พวกมันจับเอาตัวเธอไปผูกติดไว้กับกระดาน และใช้ร่างของเธอแทนกระสอบทราย ทั้งเตะทั้งต่อยเพื่อเป็นที่ระบายอารมณ์ ดัมเบลที่ใช้สำหรับออกกำลังกายถูกปล่อยลงบนท้องของเธออย่างแรง เธอถูกซ้อมจนจมูกเต็มไปด้วยเลือด เธอหายใจไม่ได้จนต้องใช้ปากหายใจแทน จุนโกะแนบใบหน้าที่แสนเจ็บปวดของเธอลงบนพื้น เพื่อหวังจะบรรเทาความทรมานลง เพราะในตอนนี้เธอเริ่มทนพิษบาดแผลไม่ไหวอีกแล้ว แค่จะดื่มน้ำยังทำไม่ได้เลย เพราะเธอถูกทำร้ายจนร่างกายไม่สามารถจะรับน้ำได้อีกแล้ว จุนโกะพยายามที่จะหนีอยู่หลายครั้ง แต่ก็โดนจับได้ทุกครั้ง และพวกมันก็จะลงโทษเธอ ด้วยการเอาบุหรี่จี้ที่แขนและตามตัว เอาของเหลวติดไฟเทบนเท้าและขาของเธอ พร้อมกับจุดไฟเผา และยังเอาขวดสอดใส่ทวารหนักของเธอจนได้รับบาดเจ็บ ในวันที่ 10 ธันวาคม 1988 วันนี้เป็นวันที่ 20 แล้วที่จุนโกะโดนจับขังไว้ ตอนนี้เธอไม่สามารถเดินได้อีกต่อไป เพราะขาถูกเผาไหม้อย่างรุนแรง เธอถูกตีด้วยไม้ไผ่ ถูกเอาดอกไม้ไฟยัดใส่ในช่องทวารหนัก และจุดไฟเผา เธอถูกทุบมือจนเล็บแตกยับ ถูกตีด้วยไม้กอล์ฟ และยังเอาบุหรี่ยัดลงในช่องคลอด เธอถูกบังคับให้นอนนอกระเบียง ทั้งๆที่ตอนนั้นเป็นฤดูหนาว เธอทรมานมากๆ ผ่านไป 30 วัน พวกมันเอาน้ำตาเทียนที่กำลังร้อนๆ มาหยดใส่ที่หน้า เปลือกตาของเธอถูกเผาด้วยไฟแช็ก หน้าอกโดนแทงด้วยเข็มเย็บผ้า หัวนมซ้ายถูกตัดและถูกย่ำยีด้วยคีมเหล็ก แถมสัตว์นรกทั้ง 4 ตัว มันเอาหลอดไฟยัดที่ช่องคลอดของเธอ และเอากรรไกรยัดเข้าไป จนเธอไม่สามารถปัสสาวะได้อย่างปกติ เลือดได้ไหลนองออกจากช่องคลอดอย่างหนัก แก้วหูและสมองเสียหายอย่างหนักจากการกระทบกระเทือน ตอนนี้เธอถูกทำร้ายอย่างรุนแรงจนสภาพไม่เหลือสิ้นดี ผ่านไป 40 วันในวันที่ 1 มกราคม 1989 ตอนนี้สภาพร่างของจุนโกะเละ ใบหน้าของเธอบวมมาก ร่างกายของเธอพิการอย่างรุนแรง และเริ่มส่งกลิ่นเน่าออกมา เธอแทบจะไม่สามารถขยับตัวได้อีกแล้ว เธอทรมานมากๆ และพยายามจะร้องขอชีวิตจากพวกสัตว์นรกทั้งสี่ ในวันที่ 4 มกราคม 1989 หลังจากเล่นเกมแพ้ หนึ่งในพวกสัตว์นรกตัดสินใจระบายความโกรธที่จุนโกะ ในตอนนี้จุนโกะไม่เหลือแรงที่จะขัดขืนอีกต่อไป และด้วยความไม่พอใจพวกมันจึงทุบตีเธอด้วยบาร์เบลเหล็ก เตะต่อยเธอ และวางเทียนสั้นสองเล่มบนเปลือกตาของเธอ แล้วเผามันด้วยขี้ผึ้งร้อน พวกมันให้เธอยืนขึ้น และเอาไม้ฟาดที่เท้าของเธอ ตอนนั้นเองเธอล้มลุกบนชุดสตอริโอและทรุดตัวลงชัก เนื่องจากเธอมีเลือดไหลออกมามาก และหนองก็โผล่ออกมาจากแผลไหม้ที่ติดเชื้อ พวกมันจึงเอาถุงพลาสติกคลุมหน้าของเธอ และพวกมันก็ยังคงทุบตีเธอ พร้อมกับทิ้งดัมเบลเหล็กลงบนท้องของเธอหลายครั้ง พวกมันเทน้ำมันลงบนต้นขา แขน ใบหน้า และท้องของเธอ พร้อมกับจุดไฟให้เธออีกครั้ง จุนโกะพยายามดับไฟ แต่เธอก็ค่อยๆนิ่งไป มีรายงานว่าการทรมานครั้งนี้ใช้เวลา 2 ชั่วโมง และในที่สุดจุนโกะก็เสียชีวิตลง พวกมันทั้ง 4 ตัวกลัวจะโดนจับข้อหาฆาตกรรม มันจึงห่อร่างของเธอด้วยผ้าห่มและยัดใส่กระเป๋าเดินทาง จากนั้นก็เอาถังน้ำมันขนาดใหญ่มายัดศพของจุนโกะลงในถัง พร้อมกับเทปูนซีเมนต์ และเอาไปทิ้งที่ไซต์ก่อสร้างที่โคโตะโตเกียว ก่อนที่ตำรวจจะมาพบศพของเธอในวันต่อมา ซึ่งสภาพศพบ่งบอกถึงความโหดร้ายทารุณอย่างสุดจะพรรณนา สภาพศพถูกไฟเผาไหม้ หน้าเละจนจำแทบไม่ได้ จากการชันสูตรศพพบว่ามีร่องรอยของน้ำอสุจิกว่า100 คนที่ทวารหนักและช่องคลอด แสดงให้เห็นว่าเธอได้รับความทุกข์ทรมานแสนสาหัส หลังจากแม่ของเธอได้ยินข่าวและรายละเอียดสิ่งที่เกิดขึ้นกับลูกสาว จนทำให้เธอต้องเข้ารักษาตัวเป็นผู้ป่วยจิตเวช จนบัดนี้เธอยังไม่สามารถลืมได้กับความทรมานที่ลูกสาวของเธอได้รับ ส่วนเด็กหนุ่มสุดเหี้ยมทั้ง 4 ตัวนั้น ก็ถูกจับตัวและถูกตัดสิน แต่ตามกฎหมายญี่ปุ่น เยาวชนที่มีความผิดนั้นโทษเบามาก ชายทั้ง 4 คนถูกจำคุกเพียง 7-20 ปี อีกทั้งครอบครัวของ 4 ฆาตกรต้องขายบ้านได้เงินรวมอยู่ 50 ล้านเยน และนำเงินนี้มอบให้กับครอบครัวจุนโกะ หลังจากพ้นโทษ พวกเขาได้เปลี่ยนชื่อ เปลี่ยนแซ่ พร้อมกับเข้าสู่สังคมได้อีกครั้ง ซึ่งไม่สาสมกับสิ่งที่พวกเขาได้กระทำ ทำให้สื่อต่างๆ พยายามเรียกร้องหาความยุติธรรมแก่ครอบครัวของเหยื่อ